นี่นะคะ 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 ขอบคุณนะคะ ที่แวะมา นี่ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะเพื่อนๆ ไปค่ะ อืม เดี๋ยววันหลังเรามาได้อีก เพราะเรารู้ทางจากข้างหลังมาแล้ว เพราะย่าเคยมาแต่ด้านหน้า ไม่เคยเดินด้านหลังเลย มา อันนี้เรารู้ละ เราไปทางนี้ดีกว่า เออ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีรถสีชมพูให้นั่งไหม หรือว่าเราจะไปจามจุรีสแควร์อีกทีน่าสระน้ำสระน้ำ <laughs> เนาะบรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขารักษาสิ่งแวดล้อมไงนะ ให้ออกซิเจนกับต้นไม้ จะได้สดชื่นสดชื่นกันนะคะ ไป เส้นทางเดิมของเรา อืม อ้าว รถเมล์ไปหมดแล้วเนี่ยนะข้ามถนน นี่ นี่คือจุดของศาลาพระเกี้ยวนะคะ ไปต่อแล้วนะ จามจุรีสแควร์อยู่ด้านหน้า ป้ายป้ายป้าย let's go อ๋อ ตรงนี้มันเป็นทางโค้งพอดี มันเห็นตึกใหญ่ๆนะ อืม ไปแล้วเด้ออึ๊บ walking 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 อากาศดีมากครับพี่น้อง ให้ดูข้างหลังนะ อากาศดีดีเห็นไหม ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เราก็จะได้ออกซิเจนสบายๆ สูดเข้าไปเต็มปอดเลยเนี่ยคณะเศรษฐศาสตร์เมื่อกี้เราผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งเป้าหมายในตอนที่ย่าสอบ ย่าก็เลือกคณะนี้ แต่คณะพาณิชยคณิตศาสตร์ก็คะแนนสูง ต้องต้องวิชาคำนวณเยอะๆอืมอืมอุ๊บอุ๊บอุ๊บ walking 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 นี่อัฒจันทร์เชียร์นี่นะอืมอ๊บอ๊บอ๊บใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ เนอะไม่ค่อยได้เข้ามาถึงข้างหลังเลยนะเวลาที่เรามาสอบช่วงสอบ entrance สมัยย่าสอบต้องนั่งอยู่ข้างนอกนู่นตรงด้านหน้านู่นด้านในนี่ไม่ค่อยมาถึงเลย มาแล้วเราวันนี้ วันนี้เรามาถึงแล้ว ไปต่อนะจ้าเพื่อนๆอืมตรงนี้ก็จะออกตรงช่องเล็กๆ เป็นประตูออก จามจุรีสแควร์ได้ไปอันนั้นไงรถเมล์รถเมล์สีชมพูจอดอยู่ตรงนู้นเขาก็ว่าหายไปไหน หายไปไหน รถเมล์อยู่ตรงนั้นนั่นเอง นี่ไงนี่ไงรถเมล์ฟรีสนามกีฬาอ๋อเนี่ยไปละไปละสวยไหมสวยไหมสวยนะ สวยนะ โอ้ นี่มุมนี้จอดกันเต็มเลย เราต้องถ่ายฝั่งนี้ ดูรถดีดีข้ามถนน ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ มาเดินกันนะ ออกกำลังออกกำลังที่กว้างๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ จะได้สดชื่นนะ ไปแล้วค่ะ ย่าเดินออกต่อนะคะ ออกกำลังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปออกตรงนู่นน่ะตึกสูงๆน่ะ จามจุรีสแควร์ ได้เหงื่อได้ปอดนะเพื่อนๆนะอุ้ยดอกไม้ม่วงเนี่ย ศูนย์หนังสือ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้คือศูนย์หนังสือ มาไม่ถึงสักที หอบเล็กน้อย ในวันธรรมดาน่ะ คนเยอะ ที่เราเดิน เราเดินแล้วเจอคนเยอะๆ เราก็ไม่เอาถอยดีกว่า ในวันวันมาวันนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์พามาเดินนะจ๊ะ เพื่อนๆ แข็งแรงแข็งแรงด้วยกัน เออ มือจะสั่นนะเนี่ยไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลย <laughs> ออกมาข้างนอกไม่ค่อยไว้ใจไง เราต้องจับโทรศัพท์ด้วยสติเนาะ แต่ได้ไม่ได้เอามาอีกกล้องหนึ่งจะได้เก็บดอกม่วงๆเนี่ย ก็คือดอกอะไรเนี่ย ดอกม่วงๆเนี่ยเออมีใครรู้ไหมจ๊ะ ดอกสีม่วงๆนี่คือดอกอะไรนะเดี๋ยวย่าย่าไฮไลท์ตรงนี้อีกที่หนึ่ง เพราะว่าย่าชอบอันนี้ สวยๆค่ะเพื่อนๆ มีใครตอบได้ไหมนะ ดอกอะไรนะมุมนี้ดีกว่า นี่ เหมือนดอกเข็มเลยอะค่ะ เขาใช่ดอกเข็มไหมอะดูใบแล้วคล้ายอะแต่ว่าไม่น่าจะใช่นะ เออ